สวัสดีครับผมหนุ่ยนะครับก็เป็น content creator ของช่อง Reflex Channel ฮะ
สวัสดีค่ะ ติ๊กค่ะ จาก Reflex Channel เหมือนกันค่ะ น่าจะพอนักแข่งไทยแหละ ในรายการการแข่งขัน F1 น่ะ มันจะไม่ค่อยมีนักแข่งที่เป็นคนไทย คือถ้าย้อนเป็นอดีตแบบนานมากอะ
อืม ใช่ม
ถึงีจะมี
F1 มันเป็น 20 คนทั่วโลกอ่ะ ใน 20 คนจากแบบคนหลายพันล้านคนทั่วโลกที่แบบได้มีโอกาสขึ้นไปยืนอยู่ในจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นคนไทยมันก็เลยแบบนั่นแหละมันก็เลยทำให้คนไทยเข้ามาดู มันเหมือนแบบ
Sport Entertainment
เออใช่มันมีอารมณ์มันมีเทคนิคอลในเรื่องของตัวรถจริงๆสภาพแวดล้อมหรือว่าคนทำงานในตรงนั้นนะมันมีเรื่องราวมากมายมากเลย
บางอย่างที่เราสื่อสารไปอ่ะ เราจะต้องบอกว่าเราเป็น one way communication อ่ะ มันไม่ได้มีคนเข้าใจเราขนาดนั้น เราก็จะต้องแบบวางตัวให้มันค่อนข้างจะกลาง แต่ว่าถ้าใน Facebook เนี้ย Facebook อะติ๊กเปิดมาเพื่อที่อยากจะใกล้ชิดกับคนที่ดูกีฬา เพราะว่าเวลาที่เราไปตอบอะไรในหน้า YouTube อะถ้าเราตอบผิดไปนิดนึงอะมันค่อนข้างจะส่งผลภาพลักษณ์เราหรือว่า ติ๊กขอเรียกว่า Reflex อะมันเหมือนเป็นองค์กรแล้วกันเนาะมันส่งผลภาพรวมในองค์กร
ดีใจที่แบบคนมา ชอบในการนำเสนอของเรา เราก็จะสนุกในส่วนของแบบเอ้ยเราจะเอาเรื่องนี้มาหาข้อมูลมา ตัวนี้เพื่อมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันในแบบฉบับของเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นความสนุกที่มันขับเคลื่อนช่องอยู่ทุกวันเนี้ยครับ
มีแบบวางแผนว่าเราอยากจะปรับแบบใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะค่อนข้างจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น <laughs> แต่ก็มีแผนไว้แหละว่าอยากจะทำอะไรที่มันฉีกจากเราในปัจจุบัน
เป็นเหมือนแบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะเป็น
เป็นไปพูดคุยกับคนที่ชอบ F1 เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบคนดังหรือคนในวงการ
ทุกคนที่ชอบ Motorsport อะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างเรามีแบบพี่ๆนักแข่งที่เราอาจจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งคนในเพจอะไรเงี้ยที่เขาชอบดูกีฬาเราก็อาจจะไปคุยกับเขาเพราะรู้สึกว่า
ใช่ครับ อืม
ทุกคนอ่ะเขาก็อยากจะมีบทบาทในการแบบในการเป็นส่วนหนึ่งของโลก Motorsport อ่ะ
จะบอกว่า กีฬามอเตอร์สปอร์ตคือเป็นมากกว่าการแข่งขันคือมี ด้านอื่นๆอีกมากมายที่ให้ได้แบบติดตามหรือว่าได้รับรู้เรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะคือส่วนเสริมที่ทำให้การดูกีฬาสนุกขึ้น มากกว่า ผลแพ้ชนะในการแข่งขัน ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามันเหมือนส่วนหนึ่งก็เป็น กำลังใจให้กับครีเอเตอร์ด้วยแล้วก็ทำให้ครีเอเตอร์รู้ว่าเขาไม่ได้ยืนโดดเดี่ยวและคือมันดีตรงที่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้เห็นเรามากขึ้นด้วย
ก็ถ้าอยากบอกแฟนคลับอะค่ะ รู้สึก ว่าพวกเขาอะเป็นพลังบวกจริงๆ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกอะค่ะว่าเราเคยคิดที่จะ ไม่ทำ Reflex อีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็จะได้ คำแบบ กระตุ้นดีๆจากพวกเขาอะไรเงี้ยหรือว่า feedback ในการเข้ามาคุยกันแต่ละสนามอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเขายังอยู่กับเราแล้วเราก็จะอยู่กับเขาต่อไปอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันต่อไปเรื่อยๆรู้สึกว่า ขอบคุณค่ะ